ลองไปผูกกับไกหน้าก่อนนะ
ไม่เป็นไร ก็ ก็ไม่นอนไงไปยากแล้ว
Those who me and Sephera
ไม่นอนเฉยทำงาน
all died.
ไม่ยากครับทุกคน เรื่องแบบเวลาในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบพลาดไปแล้ว เราก็แค่ไม่นอน จบ
แล้วมันมันเล่นมันเล่นเดินสามเดินสี่เดินห้าเดินหกเดินเจ็ดเดินแปดเหมือนเพื่อนกูเลยเฮียกูก็ไม่สอน
I miss my mom's
แต่กูตอดนั่นไปครึ่งหลอดละ
cooking. Where do you think
เฮ้ย โอ้โห ผมกดอาเลนได้พี่ช็อปเป็นไปได้ไงวะเออเวลหนึ่งอ่ะเป็นไง
เอ้า เอ้า ในตัวมันไม่ได้กดเหรอ
อ๋อเขาเขาถอยไปแล้วพอดีครับ กูเลยกดเขาได้
อ๋อพี่เข้าใจว่าไม่ใช่ตัวมันกดได้แล้วเหรอตัวเนี้ย
ไม่มันแพ้มันแพ้เลยตอนโล
เรื่องหนึ่ง
เวลหนึ่งจะสู้ได้ไงวะพี่
หนึ่งเว้ย
อ๋อโดน
โลหนึ่งมันแพ้
You're the apple of
โดนวนท่ารำยับยับเนี่ยแต่เวลสองนี่คือแบบอาเลนยกมือไหว้อะ <laughs> โดนรำอ่ะสู้ไม่ได้นะ
มันลำพลาด ดีตาย
ทำไมช่วงนี้เพนมันมาเหรอเห็นกูเจอบ่อยใช่ไหม
อ่าอ่าดูเมย์
Where do you think you're going?
เป็นหลีเปล่าวะ กูลืมคิดกันเอ้ย
ร้านกูอะมารอดปะ
กูเสียฟิกอะ
ฟังเถื่อน
ตาต้านี่ตำแหน่งอะไรวะ
เมด
เอ๊ะมันเหมือนฝืดๆว่ะ
อ๋อแต่เพนป่าใช่ไหม
ผมตายวะ
Sorry.
เจ้ยลำช้าไปสัตว์
เรื่องบอกมันจบบอลนี้ก่อน
เอ้ยผมรู้อยู่แล้วแหละ แต่ผมออกช้า
ไม่ต้องขึ้นไปแท็กแล้วนะ
ไม่ต้องหรอก ไม่ทันหรอก มันลำไม่ค่อยติดวะไฮดีบาสมันฝืดๆวะ ผมแบบลำแบบโยกไม่ค่อยแบบพูดเยอะเหมือนไอดี
มาครบเลยว่ะ
เดินไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
กินตายข้างบนอ่ะ
โอ้โห เฮียเขาแลนมารอเลยว่ะ กดห้าว่ะเฮีย
กดไม่ค่อยติดยังไงไม่รู้ให้เป็นลำ
ว่าแล้วถ้ากูเดินมาต้องตาย
Don't you dare run away from me.
เพราะกิจตายข้างบนมันต้องมันต้องเดินมาปิด เดี๋ยวไม่น่าเดินเลยวะ
มันเดินเดินคอมโบเลยว่ะ
ขาดแบบรู้ของรู้เมื่อกี้เดินไปตาย
เนี่ยปากกูเห็นแบบไม่มาพร้อมมันตีเลย
Sephera
รอไป
is mine.
รอบหมึกตีอ่ะเล่นได้อยู่
เวทกี่ตัววะเนี่ยฝั่งนี้
Oh.
โอ้เวทเต็มเลยนี่วะ ต้องคอยแรก
กูสี่อยู่นะกูดูทุกสถานการณ์ที่เพื่อนบอกอยู่ รวมถึงมึงด้วยกิจ
ไม่รู้อยู่ไหนอะฝั่งมันอะ
I miss my mom's
ตาย
cooking.
สวยใช่ไหม
Enemy has been defeated.
ได้ปะมึงสวนได้โอ้ยแม่งแรงไปหน่อย
อืมแรงไปเลย
I want a hug.
มันได้ไปหลายตัวด้วยเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้แม่งไปแบบ
สี่คิว
เออไปแบบจนๆน่าจะ
Those who came
<laughs> อย่างนั้นแหละ
ไม่ไหว
between me and Sephera
อืมแรงจริงเมื่อกี้นึกว่าสู้ได้
all died.
ที่กดแข่งอาจจะสู้ได้ก็ได้นะ
Which one's the real me?
แต่ว่า ไม่ทันวะ มันเพิ่งมา
Sorry.
นั่งฟาร์มน่ารักน่ารักไปก่อนเนี่ยตอนนี้ก้มหน้าก้มตา
มึงฟาร์ม ตัวมึงต้องฟาร์มอ่ะคีร่ามันแคทนี้มันเลนอะ
มาอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นตีนะ
I can't wait to see what happens next.
ให้กูโดนสตอมรัวๆเลยวะอะไรวะเนี่ยไอเพน
Coming for you.
เฮ้ยจะตายพี่ครับอารีนาติไปแล้วด้วย
เบรก
ไม่สวยมาก
เฮ้ยขัดได้ขัดได้ขัดได้เอาเลยจะดาวก่อน
ได้เบรกได้เบรกได้ โอ้ยแค่ฟันแรงเกิน
โป๊ะโป๊ะโป๊ะสวยหนึ่งร้อยหกสิบบาทขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
มันติไปแล้วนะมันติไปแล้วนะ
ดาวมันเหรอ น่าต้อง ยอมไปก่อนเหรอ หันไปสวนน่าจะต้อง
ปา
สองคาโบ
Don't run from me.
เดี๋ยวสต็อปปา
ตรงกลางกูดูอยู่อ่ะมึงสาดดิมึงสาดดิมึงสาดเออ มึง สาดแพ้เตะล้ำได้หมดเลยกูเมียนตีนี้
I want a hug. No, no, no.
เกมนี้ผมใช้ของเยอะไปวะ <laughs> ฝั่งมันแม่งคละจังวะ
Don't run from me.
พี่เงินตามทันละรอแป๊บ
ถ้าออกของกันเวทก็จะสู้อาเลนไม่ได้ แต่ถ้าไม่ออกกันเวทกูก็จะโดนเพนตบตายเร็วเมื่อกี้นั่นแหละ ล่างสี่
Mine.
ผมมานะ
นี่ไม่เตะโทษ
กูสาดได้นะ
ตายแล้วตาย
คนไม่น่าเสียปะ ไปเป็นรับน้อง
เอากลางเว็บหน้าถ้า
จะห้านาทีแล้วเสียวะบน
ถ้าไวๆน่าจะได้กลางนะพี่ว่า ออกทันวะ
ได้การได้กลางอยู่มั้งคงไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ไม่ได้วะมีลาวิวมารับเลย
ห้านาทีแล้วทามมิ่งดีจังเลย
เกิดมา
ลัคกี้ไปนะไอ้สัส โอ้โหคีบตายพอดีเลยโคตรสวยเลยเจ๊ทามมิ่งโคตรไม่เป็นใจ
You're the apple of my eye.
ยังยังยัง
สลับต้องเล็งแครี่แตก
จะสลับทำไมอ่ะ เออผิดผิดเลนละใจเย็นๆเป็นไงวะ โอ้โหปิดตามด้วย อ่า
ดูไม่ได้ว่ามันได้เคลียร์นี่
I miss
มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเอ้ยเพนมาระวัง
my mom's
ผมไม่ได้เอาของกันเพื่อมาสู้กับไอ้อาเลนไง
โอ้ยเฮีย ดีนะมันเพจไม่มีสกิล
มันต้องรอของสองชิ้นก่อนอาจจะสู้ได้โซ่สะท้อนอะ
เฮ้ยกูเบรกได้ยาวๆอ่ะ
มา
อาเลนอันติไปแล้วอาเลนอันติไปแล้ว
Don't run from me.
ตายเพนตายเพนตาย
แม่งปั่นกูช้าไปหน่อยมันต้องปั่นกูก่อนนะมึงสาเบรก
No one can stop love.
เออมาดีตัดทีมกูเก่งมาดี
เนี่ยได้กูตายสี่ตายห้า
เฮ้ย
สวย
เวทแม่งเลยหาตังค์ก่อน
ทำงี้ได้ไง
One is the real me.
เวทได้นะเว้ยไอ้ท็อปเวทเลยท็อปให้ท็อปเวทเลย
ด้วย
อ้าวไม่ใช่กูที่เป็นคิวเหรอ
ไม่ตายด้วย
Oh.
กูเวทฟ้าบ้านตัวเองนะวะเพื่อน
เอาเลย
ตัวมีนะ
แล้วเราโดนไหมเนี่ย
เจ้าว่าเจอเลนออกสะท้อนหรือว่าออกชิวรอดผมกัน
ที่ว่าออกชิวน่าจะลด damage มันได้เยอะเลยนะ มันตีเร็วแล้วยิ่งเบาลงไม่ใช่เหรอ ถ้าเรา อยาก
attack speed มัน maximum อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ max ไม่ max ไอ้นี่กิจมันทำให้ damage ลดไง
I can't wait to see what happens next.
เหมือนคาเฟนี่ไงกิจเวลาโดน nerf ความเร็วการโจมตี damage มันจะลดแทนนี่
Don't
อ่าชิว ได้เพนด้วยชิว
อืมเพลงก็ตีช้าลงนิดนึง
คอมโบช้า
กูได้ตัวแข่งละน่าจะดีขึ้นหน่อยนึง
Dead wrong. I want a hug.
ห้าพันแล้วเดี๋ยววันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้ได้หมดเลย
หาตังค์ไปสู้กับอาเลนก่อนตอนนี้แม่งเอ้ยสู้ไม่ได้
กูไม่ติดนะเว้ยเขามึงจับได้กูอันติให้ตายเลย
อาเลนเนียนตีนะ มีแล้วด้วย
Now you can be together. In hell.
อะไรเปิดแล้ว มันเพนมา
มาเล่นต่อเปล่า ผมมานะ
ต้องเล่นนะ
เป็นตายน้อย
Ouch.
ไปเสื้อแบกไปเสื้อแบกสบายใจจังเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร มีคนรับเท้าให้หมดแล้ว
Which one is the real
กบอยู่บน
วันสองอ่ะ
ใช่
กลางหนึ่งอ่ะตัวอะไรวะ ตาต้าเกิดมากันป้อม น่าได้บนนะ เอาวะ
พี่จะเข้าแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นล่างให้แล้วกัน
กูกูกลับเดี๋ยววะเดี๋ยวกูรออันติช่วยแล้วกัน
ก็
Sephira is
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรนะเนี่ย
mine.
เป็นเกิดแล้วนะ
ไปเดียวถอยเดียวเสียง มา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 เลย โอกาสปิดสูงมากปิดเวทเลยเลย จะวิ่งไป ถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันจะเล่น ไป
ดูดูอยู่นะกูดูอยู่มีอัน
ได้โบมา
เอามังกรกัน
ติ
You're the apple.
เห็นเขาอยู่อยู่อยู่เยอะเนี่ย
กูมีอันตินะ
ไม่ไม่ค่อยน่าบอกเลยวะมุมไม่ค่อยดี ทำทำบัฟแบบนี้
ได้มึงไม่ได้บัฟเลย
ชิวแล้วครับมาเลยครับศาสตร์อาเลน
เฮ้ยเว็บ
ความ
เฮ้ย
กลางเพื่อน
มั่นใจ
ล้านตัวล้าน
เว็บกลาง
ล้านตัวล้านตัวล้านตัว
สี่สี่สี่ขวาสี่ขวาสี่
ไอ้เล่นตัวเดียวข้างบนอ่ะปิดได้นะ
ไม่น่าทันวะมันถอยแล้วมันเห็น
ไม่รู้ว่า
Dead wrong.
ยังไม่ถอยเนี่ยอยู่ เปิดได้เนี่ยดาร์กเนี่ยได้ปะวะมาดีมูฟมาปะวะ
ผมโผล่ให้
เอ่อ
เฮ้ยมันไปมันไปมันไป
ต้องรอต้องรอโผล่กิดก่อนนะ
รอดูอ่ะรอดูอ่ะ
มันมันไปนะ
มันมามันมาแล้วเว้ยมันมาหมดเลยนะเว้ย
เอ้ยเพนอยู่ขวามาดีมาดีมาดีผมปิดหลัง ปิดไม่โดน
Where do you think you're going?
เฮ้ยกูโดนว่ะ
Don't run from me!
คุ้มไหมเนี่ย
I want a hug!
เพนมาเพน
Now you can be together.
ได้ผมน่าจะยืนไหวเต้องไหวอยู่ไรสัตว์มีทอยไปโถไอ้นี่กดเกิดมาเนี่ย
ไหม
ใช่ปะวะ
น่าจะนะพี่ฆ่าไปแล้วเมื่อกี้
ไอ้เพนมันอันตินี่เมื่อกี้เห็นแมปมันวับวับ
อันติเข้าติเข้าเลนไง สิบสองวิเมียนติอีกรอบอ่ะ
มาพี่อันติแล้วอยู่ขวา
มึงเปิดดาร์กต่อได้ไหมเหรอวะ
ได้ได้ได้
Me.
เออมันไม่รู้ <laughs>
มันรู้ไม่เป็นไร เรามึงตีเลือดไม่ลดนี่
ได้แล้ว
ตัดบูแป๊บ
I kill.
เฮ้ยมันอยู่บูนะผม
ท็อปเมนติวะ
ส่องให้อยู่
มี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 ได้ได้
ล่าได้นะ ล่าได้นะเว้ยล่าล่าเลยล่าเลย ล่าตรงกิจอะไหวอยู่แต่หมึกไม่อยู่ไอ้กวนติให้อยู่กิจกวนติให้แล้วกวนติให้แล้ว
ไม่
Coming for you.
คนอันติ
เฮ้ยเอ้ยกูอยากไปชั้นสามช่วยช็อปไปสัตว์โดนไอ้เหี้ย
ไปละ ไม่ work ว่ะ
ไม่ถูกต้องว่ะ
กูไม่รีอ่ะเมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้วะ อันติไม่รีอ่ะ เร็วไป มันเหลี่ยมไม่สวยมามันเข้ายากอ่ะ
อ่ะ
มันไม่ได้ดักอ่ะ
กูไปซาตันช่วยมึงด้วยเมื่อกี้
อืมเดี๋ยวลากมาสิจ้า
กูกะจะให้มึงเอาตัวที่มัน
เลย
ลึกเข้ามาไง
อ๋อ ไม่รู้ว่ามันไวไปหน่อยวะคุณน่าต้องเปิดก่อนวะ
เก้าเฮียกลัวสู้ไม่ได้ มองไม่เห็นเพนด้วย
ทำไม
Adapt and
กูตายก็ไม่เสียเงินหรอกฝั่งนู้นไม่รวยหรอกดูดิ กูศูนย์ห้า
นกไปดิ
Don't run from me.
เพนกับเล ด
No, no, no.
อายาเงินสี่พันแฮะ
No one can stop love.
หวังให้แบกน่าจะยากอยู่เกมนี้
Where do you think you are going?
อันเตะอันเตะอันเตะช่วย
ผมไม่อยู่นะ
เนี่ยได้ได้ได้ฟรีมาตัวหนึ่งถอยเลยถอยเลยได้ปะไม่เอาอะไรต่อ ถ้ามาจะเอานะมาก็
บนดันแล้วบนดันแล้ว
ดันดันดันไปเลยเดี๋ยวรอให้
กูด้านล่างขอขอเงินหน่อย
เกณฑ์กลับไปกันแล้วมันกลับไปกันหมดละ
ใช่เพนมาทางนี้ เห็นลายเดินมันอยู่
Uh-uh.
กบก็อยู่ ยังไม่เห็นผมเลย
กูไม่อยู่นะเว้ยตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำเวลาให้อยู่
I want a hug.
มันน่าจะรอข้างในนะ
เรายึด ป้อมนอกข้างบนไหมเอาดาร์กรอเอาดาร์ก ห้าสิบวิ
Coming for you.
ตายตายแล้วอยู่
Don't run from me.
ตายเลยเหรอ แรงจังวะ
ไปกันไปกันไปกันหมดหลอดละ
Which one is the real me?
มันถอย ไปเพิ่ม มันมันเล่นไม่ได้หรอกไม่ไม่มีตัว damage
มันเหลือแค่ชาต้าตัวเดียวนะที่เคลียร์คีปได้
ข้างบนนะ กลางก็ได้บนก็ได้ได้หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปทำล่างให้ขอไปรีเลียดด้วย
จันติไม่ได้เออนั่นแหละตันให้อยู่มาก
กลางมากลางเข้ากลางเข้าพี่ตี
โอ้ยเฮียกูโดนรวบ
ตัวเดียว
จบแล้วเนี่ย
จบได้ไหม
จบแล้ว เย้ Keera แบก
เรียบร้อย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ขอแค่ถึงสเกลอ่ะ
ช็อตที่มันได้กูแล้วมันตายห้าโคตรแบบที่เกมอ่ะ
พอเล่นผมเล่นรูนขีนะครับ
เขาเดิน เขาเดินดีนะตอนแรกอ่ะ
เลดแอดดากอน
เขาเดินเป็นกลุ่มอ่ะกูโดนดักอ่ะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บ
ดูสกอร์กูดิน่าสงสารนะ
<laughs> มีแต่ตัวล้วงอ่ะจิตก็โดนสตอม มันมาหาทุก
ชีวิตมันเศร้า
มันมาหาทุกไปแล้วดาบชน
โดนสตอม <laughs>
ดาบชนกันไม่ได้อะมีคนเสริมอะ
เออดาบชนกันทีไรมีผีมาเสือกทุกที
เออ
damage เพื่อนเราก็น่ารักเหมือนกัน
เออ
ได้อยู่
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน